ดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูการ์ตูนในคาบวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกอ่านสระเอะสระเอะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ มาดูคำแรกนะคะตอเอะเตะกอเอะเกะปอเอะเปะลอเอะเละทอเอะเทะ เด็กๆ คะสระเอะเมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนจากสระอะไปเป็นไม้ไต่คู้เขียนไว้บนตัวพยัญชนะด้านบนนะคะ อย่างเช่นคำว่า ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก ปอเอะดอเป็ด หอเอะดอเห็ด ขอเอะมอเข็ม บอเอะดอเบ็ด คอเอะมอเค็ม ดอเอะดอเด็ด จอเอะบอเจ็บ กอเอะบอเก็บ อเอะนอเอ็น หอเอะนอเห็น ปอเอะนอเป็น ลอเอะบอเล็บ ผอเอะดอเผ็ด เด็กๆฝึกอ่านคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ